ตอนนี้ถึงเวลาเอาจริงแล้วครับ เกษียณมาแล้วตอนนี้ งานสานต่อ โคกหนองนา เริ่มต้นด้วยการขุดขยายสระเดิม ให้มีความลึก แล้วก็ความกว้างมากขึ้น เพราะว่าช่วงนี้เจอปัญหาแล้ง ทำให้ขาดน้ำ ก็เริ่มต้นจากการเตรียมน้ำก่อนครับ เดี๋ยวจะคอยอัปเดต สถานการณ์ไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ขยายสระเก่า แมคโครกำลังเอาขี้เลน ของเดิมออกเพื่อจะขุดให้ลึกลงไปอีก ไม่รู้จะทำได้ขนาดไหน เดี๋ยวต้องลองดู ขุดสระให้ดินฟรี เริ่มต้นโครงการขุดโคกหนองนา ทำเองครับวันนี้ สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความคาดหวังก็คืออยากจะได้น้ำ ไว้สำหรับทำ สวน สวนสองไร่ใกล้บ้านครับ บ้านนาทองคำ ตำบลท่าไม้ อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร ที่สวนสองไร่ใกล้บ้านกำลังเริ่มปรับปรุง เป้าหมาย จะสู้ภัยแล้งให้ ความคาดหวังจะได้น้ำไว้สำหรับ ปลูกต้นไม้ในสวนนี้ โคกหนองนา สระ ธนาคารน้ำใต้ดิน ไม่รู้จะเป็นอะไรแน่ตอนนี้ ฝันไว้อีกอย่างหนึ่งแต่ว่าด้วยพื้นที่ที่จำกัด ก็เลยได้รูปแบบของที่เก็บน้ำ รูปทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เน้นใช้งานครับไม่ได้เน้นสวยงาม ตอนนี้แมคโครกำลังใช้ความสามารถในการปรับแต่งอยู่ การทำงานวันนี้ผมดูแลคนเดียวเลยครับ ไม่มีใครช่วยหรอก <laughs> แต่ว่าได้เตรียมการไว้แล้วนัดหมายกับ ผู้เกี่ยวข้องไว้แล้วแล้วก็คุยกันตกลง ขั้นตอนกันไว้แล้ว ส่วนแผนงานนะมี แต่ว่างานก็ต้องปรับเปลี่ยน ตามสถานการณ์หน้างานอีกเยอะ ดินที่ขุดสระวันนี้ไม่พอสำหรับความต้องการของ พี่น้องแถวๆนี้เลยครับ ยังต้องการดินอีกเยอะแต่ว่าสระผม ขุดขยายออกมาเกินความต้องการไปเยอะแล้ว ก็เลยให้หยุดแค่นี้ก่อน ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ เราจะฝังท่อลงไป น่าจะได้ประมาณ ห้าท่อเท่านั้นนะ เพราะว่าพื้นดินมันมี หินเยอะ แล้วแมคโครยอมแพ้ ไม่ สามารถ ขุดไปได้อีกแล้ว ก็เลยต้องวางได้แค่ห้าหกวง ส่วนหลุมนี้ก็จะวางสูงขึ้นมาอีกนะครับ วางวงบ่อสูงขึ้นมาอีก เพื่อกันเลน ที่ จะพัง สะสมลงไปก้นสระเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวคงต้องทำเท่าที่ทำได้ อันนี้ขั้นตอนการเอาเอาเอาวงลง จ้างผู้ช่วย มืออาชีพมาช่วย วงที่สามมาแล้ว วงที่สามมาแล้ว ทำงานกับมืออาชีพรู้สึกสบายใจครับ ใช้เวลาไม่นาน ก็จัดการของเขาเรียบร้อย แต่กว่าจะถึงวันนี้ก็ต้องเตรียมการเยอะนะครับ ผมได้ประสานงานทั้งหมดไว้แล้ว ทั้งท่อทั้งอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็รูปแบบที่จะทำ มันมีผิดแผนไปบ้างก็ ทำใจปรับไปตามสถานการณ์ โดยเฉพาะการ ขุดลอกสระเก่า ขยายสระใหม่ มันจะมีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องน้ำเลนของเก่าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน วันนี้ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ตอนกันสามวงแล้ว เห็นว่างี้ก็ลึกน่าดูเหมือนกันนะ ลึกลงไปประมาณห้าวงที่สี่ เริ่มเห็นขอบขึ้นมาลางๆแล้ว ตรงนี้จะวางเยอะ สูงขึ้นมาจากพื้นสระอีกเยอะนะครับ เพราะว่าเผื่อ ดินที่พังทลายลงไปอีก ยังไงก็จะมีช่องที่ น้ำอยู่ใน ข้างล่างในอนาคต ยังไงก็ไม่มีแต่เลนได้ทีเดียว ต้องหาวิธีทำไปครับ เพราะรู้สึกว่าที่นี่แล้งมากเลย ไม่มีทางเลือกอย่างอื่นแล้ว การที่มีแต่ผืนดินแล้วไม่มีน้ำเนี่ย มันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย ก็เลยทำให้ผมต้องตัดสินใจที่จะ ลงมือทำแบบนี้นะครับ เพื่อสู้กับ ภัยแล้ง เพื่อให้มีน้ำใช้ แม้จะน้อยนิดก็ยังดี สำหรับพื้นที่เล็กๆ สวนสองไร่ใกล้บ้านแห่งนี้ก็ น้ำน่าจะไม่มีอุปสรรค ถ้าเราสามารถสะสมครับ
นี้วงที่หก
วงที่หก เริ่มพ้นเผื่อ พื้นสระมาแล้ว วงหนึ่งความสูงน่าจะประมาณสี่สิบเซนนะ ไม่ได้วัดเหมือนกันแต่ ตามสเปคน่าจะประมาณนี้ ซึ่งก็หกสี่ยี่สิบสี่ตอนนี้สองเมตรสี่สิบ น่าจะโผล่พ้นขี้เลนมาระดับขี้เลนพอดี แล้วก็เพื่อความปลอดภัยก็ จัดไปสักวงหนึ่ง นะครับ ก็จะเหลือเป็นวงสุดท้ายแล้ว ส่วนสั่งมาสิบวงนี่ ยังทำทั้งหมดไม่ได้ เพราะว่า ขุดต่อนะครับขุดต่อบ่อวงสุดท้ายที่เอาลงนะครับ
เป็นวงไม่ได้เอาแค่นี้
บ่อวงที่เจ็ด เทคนิคการวางก็คือ ขอบในนะครับขอบในชิดกัน ผมลงไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้เสียวตก <laughs> เสร็จแล้ว ปวดท้องด้วยเนี่ย งานน่าจะเสร็จพอดี นะ ถึงแม้จะมีขี้เลนพังลงมาก็ ยังมีวงบ่อที่รองรับได้ นะครับ ถ้าขี้เลนเยอะก็จะเอา ปั๊มดันขี้เลนขึ้นไป เป็นปุ๋ย ส่วนนี้ปลูกอะไรว่ากันอีกทีนึงตอนนี้หาน้ำก่อน วงสุดท้ายเสร็จสิ้นเรียบร้อยเดี๋ยวเป็นขั้นตอนการกลบ เอาก้นสระไว้ก่อนนะครับ ส่วนดินฝั่งโน้นเนื่องจาก ติดขี้เลนที่เอาขึ้นจากก้นสระ ยังเอาออกไม่ได้ ก็คงจะต้องมีรอบสองรอบสามต่อไปเรื่อยๆ เพื่อจะปรับแต่ง สระเก็บน้ำจุดนี้ให้ เป็นที่เก็บน้ำไว้ใช้ให้ตลอดปีให้ได้ โดยมีเป้าหมายน้ำใช้ที่บ้านแล้วก็น้ำเพื่อการเกษตร ในอนาคต ก็รอฝนนี่แหละน่าจะเก็บน้ำได้แล้ว น่าจะมีน้ำเข้ามาในสระนี้ได้ มีเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือ มีคนเป็นงาน ก็รู้สึกว่างานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเยอะ เสียอย่างเดียวผมไม่เคยไปดูไม่มีโอกาสได้ดู ของคนอื่นที่เขาทำกันเลยมาถึงก็ เล่นของตัวเองเลย ก็ยังดีครับที่มีพี่ มีญาติๆที่คอยช่วยแนะนำ ตรงไหนที่มันเป็นไปไม่ได้เขาก็ทักเรา เพราะบางทีเรื่องที่เรามโนเอาเองกับหน้างานจริงมันก็ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เดี๋ยวคงต้องให้แมคโครขูดดินขึ้นมากลบข้างเยอะๆ ใกล้เสร็จแล้วเหลือขั้นตอนสุดท้าย เอาดินมาโปะข้างบ่อคอนกรีตไว้ ไม่ให้มันเคลื่อนที่ เดี๋ยวตอนมีน้ำมาอะไรมามีดินเละๆเข้ามาปนกัน ก็จะได้มี จุดกันน้ำเบื้องต้น จุดกันบ่อเคลื่อน เดี๋ยวก็คงมีเวลามาติดตามอีกทีนึง ว่าสิ่งที่คิดแล้วก็วางแผนไว้ จะมี อุปสรรคอะไรที่เรา คาดไปไม่ถึงหรือเปล่า ผมไปเลย จะได้แข็งแรง